สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้พบกับน้องฟ้านะคะ วันนี้นะคะน้องฟ้ามากับสูตรหลักหน่วยห้าตัวนะคะ ของฮานอยพิเศษนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนะคะ สูตรหลักหน่วยห้าตัวนะคะ เป็นสูตรที่ง่ายมากๆนะคะ ไม่ต้องใช้เครื่องคิดเลขค่ะ เรามาเริ่มดูสูตรกันเลยนะคะ น้องฟ้าจะดูแค่หลักพันนะคะ นำหลักพันเนี่ยบวกกันนะคะ เมื่อเราได้เท่าไหร่แล้วให้เราดูเลขคี่นะคะ เลขคี่ที่น้องฟ้าจะใช้จะมี สาม และ เก้า เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวน้องฟ้าจะคำนวณหลักพันให้ดูก่อนนะคะ ก็คือเราใช้ เก้า บวก เก้า ใช่ไหมคะ ได้ สิบแปด สิบแปด น้องฟ้าจะใช้แค่หลักหน่วยเท่านั้น คือเลขแปดนะคะ เดี๋ยวน้องฟ้าจะบวกทุกตัวก่อนเนาะ ตัวนี้นะคะ เลขสาม หลักพันคือเลขสาม สามบวกสามเป็นหกนะคะ หลักพันคือแปด แปดบวกแปดเป็นสิบหกค่ะ หลักพันคือสี่ สี่บวกสี่เป็นแปดค่ะ เราบวกกันมาสี่รอบแล้ว จะสังเกตว่ามันจะได้เลขคู่หมดเลยนะคะ ได้แปด ได้หก ได้หก ได้แปดนะคะ เดี๋ยวดูรอบถัดไป สองบวกสองนะคะ เป็นสี่อ่ะ เลขคู่อีกแล้วนะคะ เป็นเลขสี่ ห้าบวกห้าเป็นสิบนะคะ ใช้หลักหน่วยคือศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์ก็ได้ศูนย์ค่ะ หลักพันคือศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์ก็ได้ศูนย์ค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ เป็นสูตรที่น้องฟ้าทดลองแล้วใช้ได้จริงนะคะ แล้วก็เมื่อวานนี้เจาะเข้าด้วยนะคะ เพราะว่ามันเป็นหลักหน่วยล่าง คือตัวเลขหลังก็คือเลขเข้าด้วยนะคะ แปดบวกแปดเป็นสิบหกค่ะ ใช้เลขหก จะสังเกตว่าเป็นเลขคู่หมดเลยนะคะ มันเลยจำเป็นต้องมีเลขคี่มาบวกนะคะ เดี๋ยวน้องฟ้าจะคำนวณให้ดูทีหลังนะคะ ว่าเอาเลขคี่มาบวกยังไงนะคะ รอบนี้หลักพันคือห้าค่ะ หกบวกหกเป็นสิบสองค่ะ ใช้หลักหน่วยเนาะ สี่บวกสี่เป็นแปดค่ะ รอบนี้หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองค่ะ สี่บวกสี่เป็นแปดค่ะ หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองค่ะ เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดนะคะ ใช้หลักหน่วย หกบวกหกเป็นสิบสองค่ะ สองบวกสองเป็นสี่ค่ะ รอบนี้ศูนย์บวกศูนย์ก็ได้ศูนย์นะคะ ได้เลขคู่หมดเลยนะคะ ได้แปด ได้หก ได้สี่ ได้ศูนย์ ได้สอง อย่างนี้นะคะ แบบนี้เหมือนกันทุกรอบนะคะ ทีนี้นะคะเราจะใช้เลขคี่มาบวกยังไงนะคะ เลขคี่น้องฟ้าใช้แค่สามกับเก้าเท่านั้นนะคะ เลขสามเนี่ยจะใช้กับทุกตัวนะคะ ยกเว้นศูนย์ ศูนย์จะใช้กับเก้าเท่านั้นค่ะ ง่ายมากเลยนะคะ สูตรนี้แล้วก็ใช้ได้จริงนะคะ แปดนะคะ จะใช้เลขสาม แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดนะคะ แล้วก็ใช้แค่หลักหน่วยเหมือนเดิมนะคะ เป็นหนึ่ง แล้วก็นับเพิ่มขึ้นไปอีกสี่ตัวให้มันครบห้านะคะ เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะ นี่ก็คือชุดเลขห้าตัวของเรานะคะ ทีนี้จะเล่นหลักหน่วยเนาะ หลักหน่วยล่างนะคะ น้องฟ้าจะเล่นแค่ล่างนะคะ งวดวันที่เจ็ดนะคะ ออกเลขห้าค่ะ ก็คืองวดนี้นะคะ เลขห้าเข้านะคะ ตัวนี้ ไปต่อเลยค่ะ หกก็ใช้เลขสามเหมือนกันนะคะ หกบวกสามเป็นเก้า นับเพิ่มขึ้นไปเป็นสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ซึ่งเราใช้หลักหน่วยอยู่แล้วนะคะ งวดวันที่แปดนะคะ หน่วยล่างออกเลขหนึ่งค่ะ แบบนี้นะคะ ก็คือรอบนี้เลขหนึ่งเข้านะคะ ไปต่อเลยนะคะ เลขหกแล้วก็ใช้เลขสามเหมือนกัน จะมีแค่ศูนย์ใช่ไหมคะ ที่เราใช้เลขเก้านะ หกบวกสามเป็นเก้าค่ะ ก็ชุดเลขเดิมนะคะ วันที่เก้านะคะ ออกสามศูนย์นะคะ หลักหน่วยคือเลขศูนย์ค่ะ รอบนี้ก็จะได้ศูนย์ไปนะคะ สามารถนำไปใช้เป็นเจาะได้เลยนะคะ เจาะเฉพาะเลขล่างนะ แปดบวกสามก็ได้สิบเอ็ดนะคะ ใช้เลขหนึ่งค่ะ สาม สี่ ห้า วันที่สิบนะคะ เลขออกสองหนึ่งนะคะ หลักหน่วยล่างก็คือเลขหนึ่งนั่นเอง ไปต่อเลยค่ะ สี่ก็ใช้เลขสามนะคะ ทุกตัวใช้เลขสาม สี่บวกสามเป็นเจ็ดค่ะ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะคะ วันที่สิบเอ็ดนะคะ ออกแปดศูนย์นะคะ ก็คือหลักหน่วยล่างก็คือเลขศูนย์นั่นเองนะคะ มาถึงเลขศูนย์แล้วนะคะ ศูนย์เราจะใช้เลขเก้านะคะ ก็ศูนย์บวกเก้าเป็นเก้านะคะ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม วันที่สิบสองนะคะ ออกหกเก้านะคะ หลักหน่วยของเราคือเก้า เลขเก้าเข้าค่ะ ศูนย์บวกเก้าเหมือนเดิมนะคะ เลขเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม วันที่สิบสามนะคะ ออกสองหนึ่งค่ะ เลขหน่วยของเราคือเลขหนึ่งนะคะ ก็เป็นเลขหนึ่งที่เข้านะคะ รอบนี้ ไปต่อเลยค่ะ บวกเก้าเหมือนเดิมนะคะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม วันที่สิบสี่นะคะ ออกหก สองค่ะ ก็จะเป็นเลขสองเข้านะคะ ศูนย์บวกเก้าได้เก้าค่ะ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม วันที่สิบห้านะคะ ออกเก้า ศูนย์ค่ะ เราเห็นเลขศูนย์นะคะ มาดูรอบนี้กันค่ะ ศูนย์บวกเก้าค่ะ ได้เก้านะคะ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม วันที่สิบหกนะคะ ออกสาม ห้านะคะ หลักหน่วยล่างเป็นเลขห้า ก็จะเป็นรอบแรกที่หลุดนะคะ เพราะว่าเรามีเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม รอบนี้หลุดนะคะ ไปต่อกันเลยค่ะ สอง เราจะบวกเลขสามนะคะ สองบวกสามเป็นห้าค่ะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะคะ วันที่สิบเจ็ดเมษายนนะคะ ออกหก ห้านะคะ หลักหน่วยล่างคือเลขห้ารอบนี้เข้าแน่นอนค่ะ ก็รอบนี้ก็จะกลับมาเข้านะคะ ไปต่อเลยค่ะ หกก็บวกสามนะคะ หกบวกสามเป็นเก้าค่ะ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม วันที่สิบแปดนะคะ ออกห้า สอง หลักหน่วยคือเลขสองค่ะ รอบนี้เข้านะคะ มาถึงเลขศูนย์ค่ะ เลขศูนย์เราจะบวกด้วยเก้านะคะ ศูนย์บวกเก้าเป็นเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม วันที่สิบเก้านะคะ ออกแปด หนึ่งค่ะ รอบนี้เลขหนึ่งเข้านั่นเองนะคะ สูตรง่ายมากนะคะกับฮานอยพิเศษนะคะ พี่ๆสามารถนำไปลองใช้กันได้เลยนะคะ สองบวกสามนะคะ เป็นห้า ห้า หก เจ็ด แปด เก้า วันที่ยี่สิบนะคะ ออกเบิ้ลหก หกค่ะ หลักหน่วยเราคือเลขหกนั่นเอง รอบนี้เข้านะคะ ไปต่อเลยนะคะ แปดบวกสามค่ะ เป็นสิบเอ็ดนะคะ ก็ใช้เลขชุดนี้นะคะ วันที่ยี่สิบเอ็ดออกแปด หนึ่ง ล่างเลขหนึ่งนะคะ คือเข้าแน่นอนนะคะ ไปต่อเลยนะคะ สองบวกสามค่ะ เป็นห้านะคะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า วันที่ยี่สิบสองนะคะ ออกหนึ่ง ห้า ก็คือเลขห้าเราเข้าแน่นอนค่ะ แบบนี้ ไปต่อเลยนะคะ แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดค่ะ ใช้เลขหนึ่งนะคะ วันที่ยี่สิบสามนะคะ ออกเก้าสองค่ะ เรามีเลขสองนะคะ รอบนี้เข้าค่ะ ไปต่อเลยนะคะ สองก็บวกสามนะคะ เป็นห้าค่ะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า วันที่ยี่สิบสี่นะคะ ออกห้าห้า เบิ้ลห้าห้าเราเข้าแน่นอนนะคะ เพราะว่าเรามีเลขห้านะคะ รอบนี้เข้าค่ะ ไปต่อเลยนะคะ แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดค่ะ สอง สาม สี่ ห้า วันที่ยี่สิบห้านะคะ ออกหนึ่งสามค่ะ รอบนี้สามเข้าแน่นอน เพราะว่าเรามีเลขสามนะคะ รอบนี้ค่ะ สองบวกสามเป็นห้าค่ะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะคะ วันที่ยี่สิบหกนะคะ ออกสี่แปดนะคะ เข้าแน่นอน เพราะว่าเรามีเลขแปดค่ะ สี่บวกสามเป็นเจ็ดค่ะ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง งวดวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ออกล่างห้าหนึ่งนะคะ หลักหน่วยคือเลขหนึ่ง รอบนี้เข้าแน่นอนนะคะ เพราะว่าเรามีเลขหนึ่งนะคะ มาดูวันที่ยี่สิบเจ็ดกันนะคะ ซึ่งเราจะไปใช้ในวันที่ยี่สิบแปดก็คือวันนี้นะคะ สูตรก็คือเอาหลักพันนะคะ บวกกันก็คือศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ เมื่อเราได้ศูนย์เราเอาไปบวกเลขคี่นะคะ ศูนย์จะคู่กับเก้าค่ะ ศูนย์บวกเก้าเป็นเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม นะคะ วันที่ยี่สิบแปดนะคะ แนวทางของน้องฟ้าจากสูตรนี้ก็คือ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม นะคะ นำไปใช้กับหลักหน่วยล่างนะคะ หรือพี่ๆจะนำไปเจาะสำหรับสองตัวล่างก็ได้นะคะ สถิติเดินดีมากเลยนะคะ หลุดแค่หนึ่งรอบนะคะ พี่ๆก็สามารถนำลองไปใช้ได้เลยนะคะ กับฮานอยพิเศษนะคะ น้องฟ้าวางแนวทางฮานอยให้ทุกวันนะคะ พี่ๆสามารถเข้ามาในกลุ่มกับน้องฟ้าได้เลยนะคะ ในคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ